เกิดอะไรขึ้นครับ
หน้าประตูเลยเมื่อกี้
ตัวอะไรเดินมาหมาปะ หมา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 อยู่
มามา ตรงมาหาแล้วครับ
ชิบหาย จ้องหน้ามันไว้
เงียบเงียบอย่าพูดอย่าพูด
คาดว่ามีคนตกตายหนึ่งคนครับ
อยู่บนเราอะอยู่บนเรามันทำอะไรไม่ได้ ต้องหาอะไรตี โอเค
เป็นไงบ้างครับ
ไม่ยังเร็ว
อืม ไปแล้ว มันไปแล้วมันไปแล้ว
มันไล่เพื่อนเรากัน
ไปแล้ว เห็นดีกว่าปะไปเลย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 
อย่างนี้อยู่ใกล้
มันพุ่งกลับมาแล้วระวังด้วยนะ
ก้มก้มก้มแล้วเดินมา ก้ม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 
ข้างหน้ามีของชิ้นหนึ่งครับ
ๆเจอของดี
เพื่อนดับไปยัง
ได้แล้ว
ยังรอดเยอะรอดรอดสามใช่ปะ
หน้าจอผมไม่เห็นเลย ตอนนี้มีผมแล้วคุณสองคนตอนนี้
เออ
อ้าวเพื่อนตุย
เพื่อนตก
มันไม่น่ารอด
คนหนึ่ง
ล็อก ไม่เอากุญแจ ตัวเมื่อกี้มัน หูหนวก
อืม
แต่มันตาตามันไม่บอดมัน
เรื่องวนเวียนอยู่แถวๆประตูที่คุณพวกคุณเข้ามาห้องเนี้ยฟังด้วยนะ
งั้นเราเราไปทางขวาไหม
มันคือตัวอะไรอ่ะไอ้สองแขนเหรอ
หมา
ไปแล้ว
หมาหมาหมาสองขา
โอเค มันจะมาแล้ว
เอ้า มันได้ยินได้ไงวะ อ๋อมันได้ยินเพราะว่าผมเปิด
โดนไปหนึ่ง
ผมเปิดไอ้นี่ไงไอ้เรดิโอไง
ไม่ไม่ หูนะ เย็ดไม่
โอ้ยนี่เดี๋ยวผมยืนผมผมยืนให้ผมยืนให้ไปไปไปเดินถอยมากัน อู้ชิบหาย
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ shit
ออกไหมออกปะ
ผมผมผมมองไม่อยู่
อ๋อ ถอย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 ตรงนะถอยถอย
ไปหาของไปไปหาของไปผมยืนแช่ให้
ลองนะ
ไปหาของไปหาของฝั่งนู้นมีอะไรปะ เดี๋ยวผ่านกันจ้องผ่านกันจ้องก็คือเดี๋ยวผมจะเดินละ ผมจะเดินละ
โอเคเดี๋ยวมันมาเดี๋ยวผมจ้อง
ผมไม่มีไฟนะ
อ่ะจ้องยัง
มันจะมองไม่เห็นนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันจะต้องเดินมาทางบันไดเนี่ย โอเคผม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 ไปนะ
คุณเดินมาได้เลยนะเพราะมันเพราะผมผมมองอยู่
ไปไปไปถอยเลยถอยเลยถอย
ไม่เห็นว่าลำบากละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรถอยไปถอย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 มันมันยืนอยู่เนี่ย มันอยู่เนี่ย
นี่มีแสง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไปเลยไปเลย
ต้องกระโดดข้าม
คุณคุณบอกทางผมก็พอ
ต้องถอยมานะ
คุณบอกทางผมก็พอ
เออคุณถอยมา สวยสวยอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เออออกขวาออกขวา
ขวานี่เหรอ
ขวาขวา
เราโอ้ทางนี้จะกระโดดเห็นไหม
ปัญหาต่อไปคือ
กระโดดยังไงใช่ไหมไปเลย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 
อยู่ตรงเนี้ย บันไดเอ้ยข้างหลังระวัง
ไปหนึ่งไปหนึ่งผมหา
ไปเลยแล้วก็หาหาหา
ตรงนี้ตรงนี้
เจอแล้ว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 
หาหาหามุมจ้องหามุมจ้อง
เฮ้ยล่วง
ฮะ โดดโดดดิโดดโดดเพื่อนตายเหรอ
มันล่วงตายแล้ว
มีของปะ
มีแต่คุณจ้องไว้ผมมีอยู่ผมเหลืออยู่
อ่ะคุณจ้องมันไว้คุณจ้องหน้ามัน
ได้แหละ
จ้องหน้า จ้องหน้ามันอยู่ปะ
มันอาจจะไม่มันมืดอ่ะมันอาจจะอยู่ไม่อยู่ในระยะ
อันนี้ผมถอยผมผมตกปะ
มันต้องแลกว่า คุณแรกคุณ
ได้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 
คุณยอมตายได้ แต่ผมออกยานออกยานทิ้งไว้
เดี๋ยว
เดี๋ยวผมไป
อย่าเพิ่ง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 ไปเดี๋ยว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 ไป
มันตามมาได้ปะ
มันไม่ตามแล้วเพราะว่ามันคนละทางแล้วหนีเลยหนีเลยหนีเลย
มันตามได้มันตามได้มันตามได้
หนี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  จิบหายละ ประเด็นต่อไปคือไอ้ไอ้ตุ๊กตาผีเนี่ยไอ้ตุ๊กตามันเสียงดังใช่ปะ
เชีย อ่ะ
โอ้ยมันมาแล้วไอ้ทางล่าง
เฮ้ยตัวอะไร
โอ้โหหมาตามเลยตอนนี้ต้องเงียบๆหน่อย
โอ้เพื่อนเราตายหายไปพร้อมกับของ
ยานอยู่ไหนวะ
นี่ใช่หมาวะหรือแค่นก
มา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 อยู่ข้างล่างเดินตามเราอยู่เนี่ย ยานอยู่นั้นปะ ยังไงยังไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วต้องวิ่งอ่ะ
จะลงไง
ก็
ตายวะ
ถ้าเราลงไปตายปะเนี่ย ถ้าลงไปตรงนั้นตายปะ เดี๋ยวผมเทสได้ก่อน
มีที่ที่ลงที่อื่นนะ
เดี๋ยวลองดูก่อน มันมืดมากเลยอ่ะอ๋อค่อยๆถลายค่อยๆถลายหินลงไปดีกว่า ค่อยๆถลายหินลงไปค่อยๆถลาย
เออได้
ถลายหิน เดี๋ยวผมผมลองผมลองผมลองให้ผมลองให้ผมไม่มีอะไร เออได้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 ไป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  อยู่ไหนอะ เออสวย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  เพื่อนไม่อยู่ด้วยอ่ะ
สตาร์ทเลยสตาร์ทเลย
หมดแล้วใช่ปะ
สามร้อยเจ็ดสิบสองโอเคพอพอ
โอ้ยรอดเว้ย เจอแล้วโอ้โห กว่าจะเดินเจอเพื่อนเก็บหมดแล้วเนี่ย โอเคงั้นผมกลับเลยแล้วกัน มีใครอยู่ไหมเนี่ยเพื่อน อย่างงี้ผมกลับเลยแล้วกัน ขนของกลับเลย ไม่รู้ยังไงแต่มันเพราะมันห้าโมงละ เดี๋ยวนะมันมาทางไหนวะ ประเด็นคือกลับทางไหนวะเนี่ย น่าต้องทางนี้มั้ง หานี่ต้องหายานด้วย ต้องหายานด้วย งานหยาบเลยทีนี้เอ้ย เฮ้ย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  What the hell ตัวไททันแล้วก็หลงป่า ไปไหนวะ
ทางไหนอ่ะอ๋อ
ด้านนี้ทางไหนอ่ะ
ข้างบนปะ
ข้างล่างเปล่าข้างล่างข้างล่างเปล่า
ข้างล่างข้างล่าง ข้างล่างหรือข้างบนวะ นี่แหละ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 ใช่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  มีป้อมปืนโง่อยู่นี่
ระวังว่ามันเล็งมันเล็ง รอมันก่อน
โอ้โน
มานี่ก่อนมานี่ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ตรงมาเลี้ยวซ้ายได้ โอเควิ่งมา สวย อันนี้วนทางเดิมปะ
เราต้องออกไปซ้ายเนี่ย ตรงซ้ายเนี่ยตรงไปแล้วก็ซ้าย
ใช่ใช่ใช่ไปเลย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  โอ้ย
โอ้โห
ชี้ผายละ
โอ้ย
ชิบหาย <laughs> อุ้ย
ชี้ปะโอ้
เห็นไป
ตีเพื่อนตาย โอ้โห
สู้มัน
ไอ้ไม่
โอ้โห
ไม่ไม่มีอะไรนะตรงนี้ไม่มีละเฮ้ยตัวเล็ก ไปยัง
โอ้ตัวแดงเลย
ได้กุญแจมาครับ
คุณคุณเอาไม้ไปคุณเอาไม้ไปคุณเอาไม้ขึ้นไป
เปิดห้องไหนเอ่ย
ผมผมตัวแดงแล้วผมไม่กล้าแล้ว
เอาผมลาไป ตัวอะไรวะ
อุ้ย
เอาไปใส่ไป
มันฟาดได้นะไอ้ใหญ่อะ
มันเยอะจังวะ
ที่พื้นมันมีอะไรไม่รู้เลย
มามามา ปีนปีนปีน
อือหือตีไม่ทัน
คนรู้ว่าอ้าว ปีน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 
<laughs> โอเคเป็นขนมกันหมด
ล้นละ
ล้นละทีนี้ ต้องต้องปีนต้องปีนเสาสงสัยรอบหน้า ปีนรั้วไม่เป็นไร นี่ยังไม่ให้ <laughs> ไม่เริ่มมันนะ
โอ้
เออ
ว้ายว้ายโอ้ย
อะไรเหรอ
ไม่มีอาวุธไม่มีอาวุธ
หนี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 
เออมันวิ่งมาแล้ว ไม่นะเพื่อน เราไม่มีอาวุธ
เอ่อเก็บเพื่อนเพื่อนยังอยู่ปะ
เพื่อนน่าจะตายแล้วแต่เพื่อนศพเพื่อนอยู่ที่ไหนอยู่ข้างล่างหรือเปล่านี่
เฮ้ยแมงมุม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 
ข้างล่างข้างล่าง
ใจเย็นใจเย็นผม
ได้ยินนะ
ไหน
ผมจะไม่ทิ้งเพื่อนผมจะไม่ทิ้ง
ไหน
ไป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 
เพื่อน ไปทิ้งเพื่อนไปทิ้งเพื่อนผมไปแล้ว
ทิ้งผมทิ้งแล้วไม่ไหว
นี่ยังเช้าเลยนะ
อุ้ยทองแท่งโอ้โห ลำซ้ำ
ไหนไหนครับแท่ง
<laughs> หนัก
อันละกี่บาทสองร้อยอ่ะ
ทองทองหนัก
เอาก็
ร้อยเจ็ดสิบเก้า
อันเท่าไหร่อ่ะ
โหกลับยานก่อนแล้วกัน
เนี่ย
ตัวอะไรวะ ตัวอะไรอ่ะ What the hell อีนกเหรอ อุ้ย ตัวอะไรอ่ะโอ้ยชิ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  ตัวอะไรวะ ผมไปไม่ได้ผมไปไหนไม่ได้เลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ
มันมีนกอยู่อะนกมันกินแล้วปะ
ไม่กินนะ
ต้องต้องแนะนำเพื่อนแล้วผมผมไม่มีวอ
ยักษ์มาแล้วครับยักษ์มา
ลกี้ทอกกี้
รอบยานมียักษ์อันนี้ออกมาแล้วใช่ไหมครับ
เรา teleport กลับเพื่อนกลับมาได้ปะ เอาไงเรา teleport กลับเพื่อนกลับมาได้นะแต่ของหาย ลองลองวอกกี้ทอกกี้หาเขาได้
ได้อยู่ครับได้อยู่รีบขึ้นเลย โอเค
เยี่ยม
รอดรอด
รอด <laughs> สุดยอดสุดยอดสุดยอด
แม่งเอ้ยหลงทางนี้
เต็มแล้วอะ
มาแล้วมาแล้ว
What the <laughs>
ของเต็มหน้าไม่เอาเอาคนไปเลย
ของไม่เอานะมันเอามันเอาคนนะ
เรา เรามีพันสอง
อ่ะซื้อของเลยอยากได้อยากได้อะไรซื้อ แล้วเราจะไปไททันเลยปะ ไปแล้ว จ่ายไปแล้วฮะ
อันนี้ไปไหนนะครับ
เลน ต้องมอนิเตอร์ปะ
เอา
เคยเล่นอันนี้เลย
หรือไปด้วยกันเลย
ไปไปด้วยกันเลยก็ได้
ไปด้วยกันดีกว่า
ไปด้วยกัน
นี่ครับ
ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
มีคนกำลังตามเข้าไปครับ
คฤหาสน์
ตอนนี้ผมอยู่ชั้นสองนะผมกำลังไล่เคลียร์ชั้นสอง
โอเคครับ
อุ้ยไอ้เหี้ย เหี้ยมันมองมันจะงับมือผมปะวะ
เจออะไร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 
เจอฟันปลอม
เจออะไรเจออะไรฟันปลอม
ใช่ครับเจอฟันปลอม
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
ยกขวดให้หน่อย
มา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 
มีมีใครอยากเอาฟันฟันปลอมไปถือไหมครับคือผม
มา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 
ไม่ค่อย
มามามา
อยู่ไหนวะ
อยากยุ่งกับมันเท่าไหร่
นี่นี่นี่
เอาวอกกี้ทอกกี้ไปใช้ก่อนปะ
ตรงห้องคุณอัชราของเยอะมาก
อ๋อนี่
มีห้องล็อกห้องหนึ่งนะครับ
เดี๋ยวผมจะเอาไปไว้ข้างหน้าก่อนนะคฤหาสน์
โอเค
ตกใจ ตกใจ ตกใจนั่น คุณเอาปืนปะ
ไม่ครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลงไปวางไว้ข้างล่าง อย่าไปมองมันนะเดี๋ยวเออคุณยิงเขาชอบผมทำไมคุณชอบผมทำไม
มันเมื่อกี้ผมยิงมันนะ <laughs> มันช็อตเพื่อนวะ อย่าไปมองมันใช่ปะ
มองมองแป๊บหนึ่งครับแต่อย่ามองนาน อย่ามองนานนะอย่ามองนานอย่ามองนาน
แมลงแบบไหน
เอ้าทำไมมันอะไรวะ
บอกแล้วนะ
ไม่ใช่อะไรครับ
บอกแล้วนะอย่ามองนาน เฮ้ย
ไม่ดี
หันหลังไม่ได้หันหลังไม่ได้
เอาเอางี้เอางี้พี่
วับเราที
พี่พี่พี่ไปพี่ไป
พี่ยัน วับเราที
พี่ไปเดี๋ยวผมอยู่กับมัน
ผีผีหัวสปริงเหรอครับ
อุ้ยเกือบตาย
เออรอดได้ยัง
<laughs>
เอา
เดี๋ยวนี้
ออกมาแล้วเหรอครับ
รอดรอดแล้วรอดแล้วรอดแล้ว
รอดได้ไงวะ มันอยู่ไหน
อุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวดูให้เดินเดินไปเลยเดินไปเลยเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
ตัวอะไรครับเนี่ย coil head อะ
เดินเดินไปเลยเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดู
ทางกลับระวังนะครับมียักษ์คุณโยกุ มียักษ์อยู่ใกล้ๆ
ออกไงอะ
เหี้ยแล้วไง
ตันอะ ชิบหายตันอะ คุณไม่ใช่อย่างเนี้ยมันตันอะ คุณมีคุณมีคุณเอาวอลกี้ทอกกี้ไปปะ
ผมผมไม่ได้ติดตัวเลยผมมีแต่พวก
นี่เดียวไปเอาไปเอาไป
นะเดินละ เดี๋ยวเดี๋ยว
ทิ้งไปทิ้งไป ถือของอยู่
ฮัลโหลมารับหน่อยมารับหน่อย
<laughs>
มารับหน่อย
อุ้ยสองโอ้ยเอ้ยสองตัวโอ้โห
สองสองตัวเลย
กู โอ้ย หรือว่าล่อมันเข้ามาในห้องนี้ก่อนไหม
อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวผมดูให้ก่อนเดี๋ยวผมดูให้
ล่อมันเข้าห้องนี้ก่อนปะ
เอาวับวับวับอีกคนให้หน่อยเขามีรูป
แบตจะหมดแล้วว่าไฟ
เดินเดินเดินนำไปได้เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ โอเคโอเคมองอยู่มองอยู่เอ้ยข้างหลังเข้าโอ้โห
อ้าว
หน้า
เรียบร้อย
หน้าประตูปลอดภัยไหม
มา โอ้ย ไม่มีตัวบิด
หน้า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 ประตูปลอดภัยหรือเปล่า
ไม่รอดอ่ะ
ช่วยด้วย
ปลอดภัย น่าจะปลอดภัยอยู่นะฮะ มันไปแล้วอะลากไปแล้ว
มันอยู่ตรงหน้าผมผมหนีไปไหนไม่ได้
<laughs>
หน้าหน้าประตูมีแมงมุม
โอ้
ชิบหาย ไม่รอด กดดันจัดตอนเนี้ย
โยกุระวังยักษ์นะ
ว่าผมหน่อยได้ไหม
เออวางไปเลย
เออรอสักครู่
โอเค
<laughs> ทำไมโดนนี่นะ
ตายหมดเลย โอ้โห
จิบหาย
แล้วเราก็ออกมาไม่ได้อีก
ของหายดิงั้นอะ เขาก็ประเด็นคือ รอวาร์ปอยู่ สวยจัดอะ เริ่มรู้ตัวแล้วว่า ว่า ว่าว่า สวยแล้ว
เสร็จหรือยัง
หรือเราจะคลิกขวาว่าจะกลับดานเร็ว
ต้องรีเซิร์ฟแล้วล่ะ
รีปะ ออกออกมา เอามา
โอ้โห
เอาไงรีเซิร์ฟปะ
เราเพื่อน
คือคือรีเซิร์ฟมัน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 ได้ใช่ปะ
ฮัลโหล
ได้ครับ มันจะเป็นวันที่ก่อนเราจะลงมาที่เนี่ย
งั้นงั้นกดเลยปะ งั้นผมกดเลยนะ รีเซิร์ฟ มีอะไรบ้างตรงนั้นอะมีของปะ เฮ้ยอะไรวะ
ใครโดนใครโดน ใครโดนใครโดน
โอ้ย มีไม้ปะมีไม้ปะ
วิ่งวิ่ง
หนีเร็ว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 
วิ่ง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 ผ่านศพวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย
นี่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 ตามมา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  หยิบหยิบ
เสียฟิว ทางทางทางที่แบ็คเกอร์กับสแนฟรีแล้วก็ไอ แมงมุมอยู่อ่ะมันมีห้องฟิวอยู่ โอ้สี่โมงแล้วด้วย
มีพึ่ง เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ต้องอ้อม อ้อม
สวยจัด สวยจัดเลยทีเนี้ย
ไม่กล้าวิ่งด้วยวิ่งน้ำหนักสับ
เรียบร้อยยกตี